เมื่อลืมตาขึ้นมาก็เห็นหลี่หยางเซินถูกูและคนอื่นๆโจชิงพยายามลุกขึ้นยืนจากนั้นก็กล่าวด้วยน้ำเสียงเจือความอับอายว่าพี่เซินถูข้า โจชิงเจ้าต้องขอบคุณพี่ใหญ่เซินถูนะเพื่อช่วยชีวิตเจ้าพี่ใหญ่เซินถูได้มอบเม็ดยาฟื้นฟูขั้นที่สองให้กับเจ้าหลี่หยางมองไปที่โจชิงแล้วกล่าวต่อไปว่าอ้อจริงสิตัวข้าเองก็มอบยาฟื้นฟูขั้นที่หนึ่งและวดลายระดับสองให้กับเจ้าเม็ดหนึ่งเหมือนกันตอนแรกเขาชมประจบเอาใจเซินถูกูก่อนจากนั้นก็ไม่ลืมยกย่องความดีของตัวเอง โจชิงเงียบไปสักพักแล้วพูดขึ้นมาขอบคุณพี่ใหญ่เซินถู จากนั้นก็หันไปมองหลี่หยางขอบคุณเจ้าด้วยหลี่หยาง แค่ไม่ตายก็พอเซินถูกูเล่าเสียงเรียบเขาไม่น่าหนาเหมือนหลี่หยางที่จะป่าวประกาศความดีของตัวเองหลี่หยางหัวเราะออกมาและเปลี่ยนเรื่องทันทีโจชิงปกติไม่ใช่ว่าเจ้าเก่งหรือไงแล้วทำไมถึงถูกเด็กน้อยขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าอัดจนปางตายได้ล่ะหรือว่ามันเล่นไม่ซื่อ เมื่อได้ยินแบบนั้นสีหน้าของโจชิงก็หม่นลงเขาต้องการจะบอกบางอย่างออกมาแต่ก็ต้องกลืนน้ำลายกลับไป เมื่อนึกถึงตอนที่ร่างกายของเหมาฉางเฟิงหายไปต่อหน้าราวกับภูตผีและพลังที่น่าสะพรึงกลัวนั่นดวงตาของโจชิงก็อดแสดงความหวาดกลัวออกมาไม่ได้ นี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เขาโดนอัดยับจนเกือบตาย ไม่ใช่หรือไงโจชิง เจ้าเป็นคนไม่กลัวฟ้าไม่กลัวดิน แล้วคนที่เก่งกาจเช่นเจ้าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ไปได้หลี่หยางมองโจชิงด้วยความแปลกใจ โจชิงสูดหายใจเข้าลึกๆเขาไม่ได้แสดงทีท่าโต้แย้งอะไร แต่เมื่อกวาดสายตามองไปที่เหมาฉางเฟิงซึ่งอยู่ห่างออกไปก็อดสะดุ้งด้วยความกลัวไม่ได้จากนั้นก็พูดเสียงทื่อไปว่าเจ้ายังไม่ได้สู้กับเขา จึงเป็นธรรมดาที่จะไม่เข้าใจพลังของเจ้าหมอนั่นไม่ได้ด้วยแบบที่เจ้าคิดแม้ว่าครั้งนี้เขาจะประมาทศัตรูไปมาก แต่ความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายคือของจริงต่อให้เขาลองต่อสู้อีกครั้งแบบตั้งใจแต่เขาก็รู้ว่าตัวเองไม่อาจเอาชนะอีกฝ่ายได้สุดท้ายแล้วก็จะบาดเจ็บหนักกลับมาอีกครั้ง เขาถึงกับสงสัยว่าเหมาฉางเฟิงนั้นไม่ได้ได้ไปกว่าเซินถูกูเลย โจชิงพูดถูก เจ้าเด็กนี่แข็งแกร่งมากเซินถูกูมองไปที่เหมาฉางเฟิงในใจอดรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาไม่ได้ เขาไม่ได้รู้สึกแบบนี้มานานแล้ว ด้วยความแข็งแกร่งของเขาแม้แต่ในเมืองตงโจก็มีไม่กี่คนที่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ให้เขาได้ดังนั้นจึงยากมากที่จะมีใครสามารถกระตุ้นอารมณ์อยากสู้ของเขาได้แต่คิดไม่ถึงเลยว่าในเมืองเล็กๆอันห่างไกลเช่นนี้จะมีคนที่แข็งแกร่งแบบนี้ซุกซ่อนอยู่ด้วย นอกจากนี้อีกฝ่ายยังเด็กกว่าเขามากดูๆไปแล้วน่าจะอายุไม่ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำไม่ต้องเดาเลยว่าเด็กนี่คืออัจฉริยะที่โดดเด่นหากวัดโดยอ้างอิงตามมาตรฐานของสำนักที่มีดาวเด็กคนนี้ก็ถูกจัดให้อยู่ในระดับชั้นแนวหน้าของหมู่อัจฉริยะด้วยกัน นึกว่าการฝึกในครั้งนี้จะน่าเบื่อ แต่คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาพบกับยอดฝีมือที่ซ่อนตัวอยู่ที่นี่เข้า เซินถูกูกวาดสายตามองอู่โม่อู่ซินซินหลินหมิงเหมาฉางเฟิงและศิษย์คนอื่นๆตอนนี้ศิษย์ของสำนักคังเฉียงคู่ควรที่จะอยู่ในสายตาของเขาและสุดท้ายสายตาองค์เขาก็หยุดอยู่ที่เหมาฉางเฟิงความรู้สึกกระหายการต่อสู้ที่ถูกฝังมาหลายปีก็เดือดพล่านขึ้นมาสายตาเบื่อหน่ายของเขาเริ่มเปล่งประกายเจิดจ้าออกมาราวกับสิงโตที่เพิ่งตื่นจากการจำศีล เห็นได้ชัดแล้วว่าเขานับเหมาฉางเฟิงเป็นคู่ต่อสู้ในระดับเดียวกันคนคนนี้มีคุณสมบัติที่จะเป็นคู่ต่อสู้ของเขา จริงเหรอแต่ระดับการบ่มเพาะของเด็กนั่นอยู่แค่ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าเองนะต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไม่น่าจะร้ายกาจมากขนาดนั้นหลี่หยางคิ้วขมวดเขายอมรับว่าเหมาฉางเฟิงแข็งแกร่งกว่าขอบเขตฉีส่วนขั้นที่ห้าทั่วไปแต่เขาคิดว่าที่เหมาฉางเฟิงสามารถเอาชนะโจชิงได้ ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะโจชิงประมาทคู่ต่อสู้เกินไป แต่เมื่อมองไปที่เซินถูกูเขาก็เห็นว่าสายตาของเซินถูกูเริ่มเปลี่ยนไปหลี่หยางเบิกตากว้างอย่างตกใจก่อนจะพึมพำออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อว่าพี่ใหญ่เซินถูเอาจริงแล้ว ตอนที่เซินถูกูเอาจริงขึ้นมาตัวตนของเขาจะดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก เขาจำได้ว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนมีนักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าชั้นกลางคนหนึ่งได้ไปแตะบาดแผลทางใจของเซินถูกูเข้าดังนั้นเซินถูกูจึงโกรธจัดและระเบิดพลังลมปราณฉีส่วนขั้นที่เก้าชั้นต้นออกมาและสังหารอีกฝ่ายอย่างเหี้ยมโหดกระดูกในร่างถูกบดขยี้จนแตกหักกลายเป็นเศษเนื้อเละๆกองหนึ่งเท่านั้นเรื่องนี้ได้สร้างความหวาดกลัวให้กับทุกคน อาจจะพูดได้ว่าเซินถูกูในยามปกติก็คือนักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่เมื่อเขาเอาจริงขึ้นมาไม่มีใครกล้ามองข้ามพลังที่น่ากลัวของเขาไปได้ ในสภาวะเอาจริงแบบนี้พลังของเซินถูกูก็ไม่ได้ด้อยไปกว่านักสู้ขอบเขตฉีส่วนขั้นที่เก้าสูงสุดเลยหลี่หยางค่อยๆกลืนน้ำลายลงคอและมองไปที่เหมาฉางเฟิงด้วยความสงสารเด็กนี่โชคร้ายจริงๆท่ามกลางสายตาผู้คนมากมายเซินถูกูได้ก้าวออกไปข้างหน้าทีละก้าวก้าวทุกๆก้าวเต็มไปด้วยพลังปราณอันแข็งแกร่ง เขาหยุดอยู่ห่างจากตัวเหมาฉางเฟิงไปเพียงสามฟุตพร้อมกลับปลดปล่อยลมปราณออกมาจนสุดขีดตอนนี้เองทุกคนรู้สึกราวกับว่าเริ่มหายใจไม่ออกเหมือนมีภูเขาขนาดใหญ่ตกลงมากดทับร่างของพวกเขาโดยที่พวกเขาไม่อาจหลบหนีไปได้ รังแกขอบเขตฉีส่วนขั้นที่แปดที่อ่อนแอคนหนึ่งมันไม่น่าสนใจหรอก เดี๋ยวข้าจะเล่นเป็นเพื่อนเจ้าเองเซินถูกูหยุดเดินและมองไปที่เหมาฉางเฟิงอย่างใจเย็น ภายใต้สีหน้าสงบนิ่งจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขากำลังลุกไหม้อย่างบ้าคลั่ง